สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน เช้านี้กูรูก็ จะพามาชม ช่อมะม่วงนะคะพี่น้อง ช่อใหญ่ยาวมากเลยนะคะ มะม่วงเขียวใหญ่เนาะ ปีนี้ของกูรู ก็ช่อเยอะเหมือนคนอื่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะติดลูก เยอะไหมก็ไม่รู้นะคะนี่ค่ะ กำลังจะมีลูก ช่อเยอะมากๆเหมือนบ้านคนอื่นเหมือนกันนะคะพี่น้อง มะม่วงต้นเล็กๆเนาะแต่ ต้นหนึ่งมีอยู่สองสามสายพันธุ์นะคะพี่น้องจ๋า กิ่งนี้ เราเอามาทาบเนาะ เราเอามาทาบกับต้นเขียวเสวยนะคะพี่น้อง แต่กิ่งมันอะใหญ่กว่าต้นมันซะอีกนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ย กิ่งนี้นะคะ มะม่วงเขียวใหญ่ เราเอากิ่งมาทาบกับเขียวเสวยนะคะ ช่อเป็นพวงใหญ่มากเลยนะคะพี่น้อง ถ้ามันมีลูกให้เรา คงจะสวยเนาะ ถ้ามันติดทุกดอกทุกช่อนะคะ คงจะสวยงามนะคะพี่น้อง ดูสิคะข้างบน สวยงามมากๆเลย มะม่วงเขียวใหญ่ ตอนมันสุกมันก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ เราเอากิ่งมันมาทาบกันเนาะ กิ่งทาบจะใหญ่กว่าต้นซะอีกนะคะพี่น้องจ๋า ต้นมันเป็นเขียวเสวยนะคะพี่น้อง กำลังจะออกเหมือนกันนะคะพี่น้อง แต่ช่อไม่ค่อยเยอะเหมือนเขียวใหญ่เนาะ กำลังจะออกช่อค่ะ เขียวเสวย กำลังออกช่อออกดอกเนาะ เขียวเสวยนะคะ เขียวเสวย แต่แมงก็เจาะต้นมันนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ กูรูไม่รู้ว่า มันจะอยู่กับเราได้นาน กี่ปีเนาะ เพราะว่าแมงเจาะมันนะคะพี่น้อง ต้นเป็นเขียวเสวย สามกิ่งนี้เป็นเขียวเสวยนะคะ เพราะว่าต้นมันเป็นเขียวเสวย แต่ว่าอันนี้เราเอามาทาบ ได้ผลดีมากๆนะคะ เอาเขียวใหญ่มาทาบนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เป็นช่อเป็นพวงใหญ่ๆที่สวย มันก็ออกให้เรากินมา3-4 ปีติดแล้วนะคะพี่น้อง ปีนี้เป็นปีที่4เนาะ เขียวเสวยไม่ค่อยจะมีลูกเท่าไหร่ไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่นะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ กูรูก็จะไปเก็บผักก่อนนะคะ กูรูก็จะมาเก็บผักขี้หูดอีกแล้วนะคะพี่น้อง ผักขี้หูดก็สวยงามนะคะ